มาจ้ะมาย่างนำกันด้วยจ้าพี่น้องจ้านี่ละมนหยุดพักจ้ะ นี่ละมนพัก ลาป่วยจ้ะพี่น้องสองอาทิตย์ปวดหัวไหล่จ้ะ เลยอยู่แต่เฮือนลายมันอุดอู้เนาะมาจ้ะมาไปย่างนำกันด้วยจ้ะพี่น้องจ้า มาไปเดินด้วยกันจ้าเดินออกกำลังกายจ้ะ อยู่แต่ในบ้านมันอุดอู้เนาะ ไปจ้ะเนี่ยบรรยากาศ เมื่อนี้เห็นแดดพี่น้องเอ้ย เห็นแดดเคลื่อน <laughs> เคลื่อนใส่แดดแม่ ปวดแขนข้างนี่พี่น้อง ถือโทรศัพท์กับปวดนะถนนลื่นๆเลยเบอร์มือเนี่ย มันจะเอาทรายมาโรยพี่น้องจ้า ทรายมาโรย ถนนลื่น แดดออกมันจะเป็นน้ำแข็งนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนะจ๊ะไปติดตามกันจ้า เลยอยากออกมาเก็บ วิวบรรยากาศออกกำลังกายน้ำจ้ะเดินออกกำลังกายรอบๆหมู่บ้านจ้ะ นี่สาวด้านนอร์เวย์จ้ะพี่น้องจ้า จ้ะชมกันจ้า ย้อนแสงนะจ๊ะพี่น้องจ้า ไปเดินออกกำลังกายกับนิรมนกันจ้า ย่างกลางถนนไปเลยนี่ก็ได้ เพราะกลางถนนมันมีก้อนหินนะพี่น้อง มีหินมีกวาดมีทรายให้ย่าง ให้มันลื่นจ้ะ จ้ะไปชมวิวบรรยากาศรอบๆสาวดากันจ้ะ อยู่แต่บ้านหลายไม่อุดอู้นะพี่น้องเนาะ ลาป่วยสองอาทิตย์ หมอ หมอเป็นเขียนใบลาป่วยให้นี่ละมนพี่น้อง ก็เลยได้หยุดสองอาทิตย์จักเสร็จหยังจ้ะ อ่า หมู่ใหม่หมู่เก่ากะ ขอขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้าที่เข้ามารับชม ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นี่ละมนบุญรุ Channel จ้ะพี่น้องจ้า ช่วงนี้กะ ไปซ่าหน่อยด้วยจ้ะพี่น้องจ้าแต่แต่ก็จะทยอยไปหาทุกผู้ทุกคนจ้ะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่เข้ามารับชมหนู ที่มากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้หนูจ้ะพี่น้องจ้า มามามานี่ละมนพาไปเบิ่งวิวบรรยากาศ รอบๆนะจ๊ะ แดดออกเคลื่อนพี่น้อง แดดออกแล้วมันเคลื่อน ไปจ้ะอู้ถนนลื่นแหงพี่น้อง ลื่นแหงขนาดเลย มันเป็นน้ำแข็งพี่น้องเอ้ย เห็นเห็นแดดบ่ได้ ปฏิตายได้ปะเนี่ย มันเป็นน้ำแข็งพี่น้อง ลื่นไปได้เนี่ย ก้นจ้ำเบ้าได้เลยจ้ะพี่ น้องจ๋า ก้นจ้ำเบ้าได้เลย เขาไม่เอาทรายไม่เอาหินมา พวกหินกวาดนะจ๊ะ มาโรยนะ ย่างมาได้เลยเลยเนี่ยพี่น้อง เป็นคือลานน้ำแข็งเนี่ย จะที่ถนนนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ เสียงจะดังหน่อยนะคะ ดูบรรยากาศรอบๆสองข้างถนนจ้ะเพื่อนๆจ้า มาเดินออกกำลังกายนำนิลมนเด้อ นิลมนไปหาซากอะ อย่าว่าอย่าติกันเด้อจ้ะพี่น้องจ้าเพราะนิลมนกะ ทั้งเหตุงานน้ำแหน่เหตุงานประจำนะจ้ะ แต่นิลมนก็จะทยอยไปหาเด้อจ้า เพื่อนคนใดที่นิลมนไปหาซาหรือผิดพลาดประการใดนิลมนก็กราบขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ขอโทษขออภัยจากใจจริงนะคะ อู้ลื่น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 แห้งขนาดเลยพี่น้องเอ้ยคุณ ลื่นสุดๆ หิมะมันละลายพอแดดมามันก็ เป็นที่เลยจ้ะพี่น้องจ้ะเป็นเก็บเป็นเก็บเป็นเก็บ นี่ก็แรกนี้ละมุนจะไปตรงกองไฟนะจ๊ะเจ้าเฮ็ดงานนะจ๊ะ เลยบ่ได้พาพี่น้องไปเบิ่งเนาะจ้ะนะจ๊ะ นี่ละมุนจะชอบมาตกปลาตรงนี้เลยจ้ะเพื่อนๆจ้า เป็นบ้านคนเด้อทั้งเทิงเลยพี่น้องจ้า นี่มันจะมีบ้านคนมาจ้ะตรงเขาตรงนี้ค่ะสงสัยเป็นท่อระบายน้ำน้ำทิ้งน้ำอย่างนี้จ้ะ ไปจ้ะ ไปกันต่อจ้ะ จะพาไปตรงนี้แน่ก็โอ้ย รถเพิ่นเฮ็ดงานกันจ้ะ ตรงนู้นตรงที่หิมะตรงนั้นจ้ะพี่น้องจะเป็นลานสกีแล้วจ้ะ จะจะเล่นสกีกันข้างบนนะจ้ะ ปีนี้นี่ละมุนยังไม่ได้ขึ้นไปเฮ็ดงานจ้ะมีเพื่อนอีกคนหนึ่งเขาทำประจำที่นั่นจ้ะ ถ้าเขาป่วยหรือเขาลาหรือเขาอะไรนี่ละมุนจะต้องขึ้นไปแทนจ้ะ ไปจ้ะไปต่อจ้ะ ย่างไว้บ่ได้เด้อพี่น้องลื่นลื่นแห้ง ถนนก็ได้ ลื่นมากเลยจ้า มีบ้านตากอากาศด้านบนจ้ะสวยๆทั้งนั้นเลยพี่น้อง สวยๆงามๆทั้งนั้นเลยจ้ะด้านบนนะจ้ะ เขาจะนั่งออกกำลังกายกันจ้ะ คนหนึ่งอุ้ยหินตกใจหมดพี่น้อง แข็งหล่นลงมา มีบ้านคน บรรยากาศด้าน บ้านตากอากาศที่กำลังงามๆเด้อเทิงๆพี่น้องจะมีสนามกอล์ฟจากด้านหลังด้านหลังของเขาลูกเนี่ยจ้ะ ดูบรรยากาศรอบๆ หลังงาม เจ้าซ่อมแซมขายแต่ก่อนเป็นหลังเก่าๆเลยพี่น้อง งามจังเลย โอ้ยลื่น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  ลื่นแห้ง ถนนถ้ารองเท้าบดีกันลื่นก้นจำเบ้าเลยจ้ะ เย็นครับ บ้านกำลังงามจ้ะ ไปจ้ะเดินกลับบ้านกันจ้ะเพื่อนๆจ้า เดินกลับบ้านกันจ้ารอใต้ทับเลยจ้ะ โอ้ยเย็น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  มาเด้อมาเด้อเดินออกกำลังกายอันนี้เรามนต์เด้อจ้ะเพื่อนๆจ้า โอ้ยบ่ได้เอาเสื้อกันแสงมาจ้ะ ให้ทำมันจะ มืดมืด ใส่สีดำพร้อม รถบ่เหยียบหัวกะ แท็กซี่ว่าจะแดดจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ทะลุถ้ำถ้ำอุโมงค์ลงกันจ้า นี่เรามันใส่สีดำ แล้วเสื้อแสงมา เจ้าสมแซมทำจ้ะ สมแซมทำนะ อยากจะบอกว่าหนาวเย็นมากเลยจ้ะเพื่อนๆจ้า โอ้ยสุดๆเลยจ้ะ โอเคค่ะเพื่อนๆจ้านี่น้ำมนต์กะขอฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนเลยจ้ะเพื่อนๆจ้าหนาวแห้งจ้ะ ควันออกปาก บ่ไหวบ่ไหวเพื่อนๆจ้า ขอฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะจ้ะเพื่อนๆจ้า